สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นกันนะฮะ การ์ดจอราคาค่อนข้างขึ้นมาสูงมากเลยนะฮะ ผมคุยกับคอมพิวเตอร์เอาไว้นะครับว่าอย่าเพิ่งมีปัญหาในช่วงนี้ เพราะว่าการ์ดจอหาซื้อยากมาก ราคาขึ้นมา สองสาม เท่านะฮะ ราคามือสองนี้พอๆกับมือหนึ่งในเมื่อก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Crypto Mining Simulator นะครับ แน่นอนนะฮะ หลักๆของการขุดเหมืองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ์ดจอนะฮะ สาเหตุที่การ์ดจอขาดตลาดก็ส่วนหนึ่งก็มาอยู่ในนี้นะครับ แต่นี่เป็นเกมจำลองการขุดเหมืองนะฮะ น่าสนใจมากนะครับ โอ้โห ลงทุนซื้อเป็นห้องอย่างนี้เลยเหรอ ลงทุนซื้อมาเป็นห้องอย่างนี้เลยนะฮะ มีโน้ตบุ๊กอยู่หนึ่งเครื่อง แล็ปท็อป อ๋อ เป็นกระเป๋า wallet ของเรานะฮะ โอเค อันนี้คือตัวขุดหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่ หน้าตา โอ้โห เสียงดังมาก เสียงดังมาก ไอ้ที่ขุดไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันต้องเป็นการ์ดจอเสียบเรียงๆกันหลายๆตัว โหมดนี้เขาให้เงินเรามา นับหน่วยแป๊บหนึ่ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอ้โห สิบล้าน สิบล้านดอล สามร้อยล้านบาทนะฮะ ไม่ต้องขุดแล้วได้ไหมถ้าอย่างนั้น ถ้าจะเยอะขนาดนี้ ไปที่ร้านนี่ไง โอ้โห ร้านคอม อือหือ เห็นแล้วอยากมาอัพคอมให้ตัวเองบ้างจังเลย รุ่นอะไรบ้างเนี่ย สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะฮะ สามศูนย์แปดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ไม่คุ้นแฮะ สองศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ สามศูนย์เก้าศูนย์ มีไหม สูงสุดคือ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ที่ผมรู้จักกันนะ ของอีกค่ายหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นรหัสอะไรถึงจะแรง ตัวนี้หรือเปล่า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที อันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ฮะ อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ สี่กิก ผมว่า สามศูนย์แปดศูนย์ Ti น่าจะโอเคแล้วมั้ง เอ้ย สองกิกเองเหรอ อ๋อ สิบสองกิก ตกใจ มันมีด้วยเหรอ อ๋อ พร้อมชิปเลยเหรอ ขายอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ใส่กล่องให้มันดีๆหน่อย โอเค อันนี้แรม นี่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 ตู้ตู้ อันนี้เคส ซื้อยังไงอะตู้ อันนี้ลิก แปด จี พี ยู หก จี พี ยู อันนี้ สิบแปด อันนี้มาเลย ตังเยอะ หนึ่งพันสามสิบ อ่า สามหมื่น บาทนะฮะ โดยประมาณ เฉพาะเคสนะครับ พร้อมพัดลม เอาเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ ล้วนๆเลยแล้วกัน เลือกจำนวนไม่ได้เหรอ โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอล เออ หกหมื่นน่ะ หกหมื่นกว่าฮะ อ่า ซี พี ยู ซี พี ยู Core ไอ เก้า มีไหม ไอ ห้า ไอ เจ็ด อันนี้ ไอ เจ็ด รหัส ยังรหัสเป็นหลักพันอยู่เลยอ่ะ Core ไอ เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เค นะฮะ เอามาอันนึง แล้วก็แรม แรม แรม มันไม่มีบอกบัส ก็รุ่นไหนก็ได้ใช่ไหม แปดกิก อันนี้แล้วกัน สวยดี ใช้กี่ตัว สักสี่ตัวแล้วกัน อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อยสิบสอง อันนี้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เอามา นี่ไงเมนบอร์ด รุ่นไหนอ่ะ อ๋อ เป็นรุ่นสำหรับการขุด Bitcoin โดยเฉพาะเลยใช่ไหม ดูราคาแล้วกัน สามร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้น่าจะดีสุด เมนบอร์ดแล้ว อันนี้คือ power supply สองพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อยหกสิบ วัตต์ สองพันห้าร้อย เนี่ย น่าจะเยอะสุดแล้ว เออ โอ้โห เอาการ์ดจอมาตั้งอย่างงี้เหรอ เฮ้ย ขอสักอันได้ไหมเนี่ย สามศูนย์แปดศูนย์ Ti render เกม แปด เค สบายๆเลย เฮ้ย ติดอยู่ข้างในอันนึง อันนี้ สิบแปด ตัวนะฮะ อันนี้ ซี พี ยู ใช่ไหม เอาแล้ว พัดลมอ่ะ cooler cooling อยู่ไหน เมนบอร์ดน่าจะวางข้างล่างนะฮะ โอเคฮะ ครบแล้วใช่ไหม ทีนี้ คือเราต้องประกอบให้เสร็จก่อนเหรอ ถึงจะยกได้ เกะกะจังเลย อ๋อ ให้คลิกขวาที่ ซี พี ยู มันก็มาเลย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็ Cable to motherboard Cable install power cable โอเค ต่อสายไฟเข้า จี พี ยู ฮะ เป็นสายต่อ พี ซี ไอ เข้าไปนะฮะ แล้วก็ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหม ไม่ต้องใช้ ครบแล้วข้างล่าง โอเค พี ซี ไอ สาย power อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว power supply ไม่พอครับ แถวหนึ่งใช้ตัวหนึ่ง โอเค อันนี้ก็ต้องต่อเพิ่มใช่ไหม อ่า นี่ไง โอเค เสร็จแล้วชุดหนึ่ง ใช้งานได้หรือยัง ต้องต่อสายด้วยเหรอ อ๋อ ต่อสายก่อน โอเค ต่อสายปุ๊บ ลง โอ เอส ฮะ ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะ โอ้โห อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti สิบสอง กิก สิบแปด ตัวนะฮะ ลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ไปใช้แล็ปท็อปตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะฮะ จี พี ยู All Start Stop นี้ วิ่งแล้วอัตราการขุด โอ้โห ต่อไปคือแลกเปลี่ยนหน่วย อี ที เอช ให้เป็นดอลลาร์นะครับ อ๋อ ขวามือสุดคือเวลาทั้งหมดตอนนี้ เจ็ด วัน เวลาไปเร็วมาก อัตราการขุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ ได้มา ศูนย์จุดศูนย์สาม Ethereum ใช่ไหม overclock ได้ด้วยเหรอ โอ้ยไม่เอาอะธรรมดาก็พอละ overclock เดี๋ยวแบบร้อนเกิน นี่ค่าไฟเท่าไหร่ในเดือนนี้ <laughs> เออ เปลี่ยนยังไงอะ อ๋อ นี่ไง หนึ่ง Ethereum ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลก็ประมาณ หกหมื่น กว่าๆ เจ็ดหมื่น ประมาณนั้นนะฮะ เรามีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตีเป็นเงินประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลก็ หกเจ็ดพัน ประมาณนั้น ใช้เวลาขุดมาประมาณ แปด วันได้ เจ็ดพัน แต่ลงทุนไปแบบตัวเต็มเลยนะ ลงทุนแบบ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti สิบแปด ตัว แปด วัน แต่ใช้เวลาในการประกอบไปหลายวันเหมือนกัน ได้เงินมา เฮ้ย ขึ้นเร็วอยู่ วอตวันเดียวมา สามร้อยแปดสิบสี่ แล้วอะ ค่าไฟอยู่ตรงไหน <laughs> มีให้ดูค่าไฟไหม สามร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์แล้วฮะ ก็เกือบ หนึ่งพัน เกือบ สามหมื่น แล้วอะ ใช้เวลา ใช้เวลาขุด หนึ่งวันกว่าๆ ไปซื้อมาอีกชุดดีไหม <laughs> เฮ้ย มันเปลี่ยนเป็น Bitcoin ตรงไหนเนี่ย มีอัตราการแลกเปลี่ยนด้วย อ๋อ เราสามารถเทรดได้ด้วยเหรอ โอ้โห ครบทุกอย่างเลย อือฮึ เรียบร้อย ใส่ โอ เอส เข้าไป เหมือนเดิมเลยนะฮะ ทั้งชุด สิบแปด ตัวเหมือนกัน ทำงานคู่กัน เป็นยังไง รันเลยครับ นี่ <laughs> ค่าไฟบานเดือนนี้ ศูนย์จุดสี่ แล้ว ได้เท่าไหร่ ประมาณพันกว่าเหรียญนะฮะ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ใช้เวลา สิบสอง วัน สิบสอง วันผมคูณ สิบ สปีดสิ เวลาไปเร็วขึ้นไหมเนี่ย แสดงว่าผมต้องเทรดหรือเปล่า ขอลองดูเทรดหน่อย Bitcoin ดูไงเนี่ย ดูไม่เป็น Bitcoin อันนี้คือซื้อเหรอ ผมได้หนึ่งแล้วตอนนี้ สิบห้า วัน ก็ประมาณ หกหมื่น นะฮะ หกหมื่น กว่าๆ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เกือบ โอ้ เกือบ เก้าหมื่น ด้วยซ้ำอ่ะ สามพัน เหรียญ รวมเวลาในการประกอบด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอดูว่า สามสิบเอ็ด วันจะได้เท่าไหร่นะฮะ โอเค ใกล้จะ สามสิบเอ็ด วันแล้ว สามสิบเอ็ด วัน ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ สามสิบเอ็ด วันก็ประมาณ สามแสน ใช่ไหม สามแสนเก้า เกือบ สี่แสน นะฮะ สี่แสน โอ้โห แต่ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย รวมๆแล้วเป็นล้านไหม ล้านสองล้าน ไหนจะค่าไฟอีก ค่าไฟ ค่าอันนี้ ค่าไฟเท่าไหร่ได้อะ เปิดขนาดนี้ ถึงแสนไหม เหลือกี่บาทเนี่ย คือเดือนเดียวน่าจะไม่คุ้มทุนแน่นอน คงต้องแบบ ห้าเดือนหกเดือน ครึ่งปีอะไรอย่างงี้ น่าจะเริ่มเห็นกำไร เพราะลงทุนไปเยอะ ผมไม่แน่ใจว่าค่าไฟมันเท่าไหร่นะ อาจจะค่า maintenance อีกนะฮะ เผื่อเครื่องมีปัญหาอันไหนเสียต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมาย อ่ะ นี่แหละฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Crypto Mining Simulator นะฮะ ส่วนหน่วย Bitcoin เนี่ยผมว่าคงต้องเทรดเอานะฮะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าเปลี่ยนตรงไหนนะครับ ในการขุด มันขุดได้แต่ อี ที เอช น่ะ โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ